ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Game Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่นั่นเองนะท่านผู้ชม ในวันนี้ของเรามีไกด์เล็กๆ น้อยๆ มาฝากเกี่ยวกับชุดไร้พ่ายและชุดสุดขีดนั่นเอง หลายคนยังมีความเข้าใจแบบผิดๆอยู่นั่นเองว่า วิธีการ craft เซตไร้พ่ายจะต้องเอาเซตสุดขีดไปทำก่อนแล้วค่อยเลื่อนขั้นเป็นไร้พ่าย เดี๋ยววันนี้ของผมอธิบายแบบละเอียดยิบเลยจริงๆว่า มันใช่อย่างที่พวกคุณเข้าใจกันหรือไม่ ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไง ช่วยกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย และเราไปดูกันดีกว่าถึงความสำคัญของเซตสุดขีดและไร้พ่าย และวิธีการ craft ของมันมันทำยังไงปะท่านผู้ชม หลายคนเนี่ยน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วในเรื่องของเซต PVP หลายคนก็อยากที่แบบ PVP เก่งๆ ก็คือจะทำเซตไร้พ่ายถูกต้องไหมบางคนทำเซตสุดขีดเพราะมีงบแค่นี้แต่บางคนก็มีตังค์มากมายเลยแต่บางคนก็ทำมาผิดค่อนข้างเยอะเลยนั่นเอง เพราะงั้นผมมีไฟล์เอกสารอีกหนึ่งตัว ใครที่อยากจะไป แจกจ่ายยังไง ผมอนุญาตให้แจกจ่ายฟรีเลย แต่ขออย่างเดียวช่วยนำเครดิตของผมไปด้วยนั่นเองเนาะมันจะได้เป็นการฝากช่อง YouTube ของผมไปด้วยในตัวเลยนั่นเอง เราไปดูที่ไฟล์เอกสารดีกว่าป่าท่านผู้ชม นี่เลยหน้าตาไฟล์เอกสารจะเป็นในรูปแบบนี้เลยนั่นเองก็คือ ความแตกต่างระหว่างชุดเซ็ตสุดขีดและชุดเซ็ตไร้พ่ายนั่นเอง ซึ่งเรามาดูกันที่ส่วนของชุดสุดขีดก่อน ชุดสุดขีดเนี่ยเหมาะสำหรับสาย PVE เป็นหลักสาย PVE คืออะไร ก็คือล่าบอสตีมอนฟาร์มเก็บเวลปกติเลยนั่นเอง ใช้ในการ PK ได้เล็กน้อยนั่นเองเนาะซึ่งสายฟรีสามารถทำได้หน้าตาจะเป็นแบบนี้ โดยภาพตัวอย่างนี้คือภาพเซตสุดขีด มันเขียนว่าภาพวาดชุดเซตนั่นเอง อันนี้ภาพตัวอย่างจะเป็นของชุดเลเวล 100สำหรับทวนเลยนั่นเอง ต่อมาครับท่านผู้ชมเซตไร้พ่าย เหมาะสำหรับสาย PK และ PVE เป็นหลักเลยนั่นเอง หลายคนบอก เอ้ย แล้วทำไมเซตไร้พ่ายมันดีกว่า เพราะเซตไร้พ่ายเนี่ยคือเซตสำหรับ PVP โดยตรง ซึ่งเหมาะสำหรับในการเล่น PVE ด้วยเพราะว่าคุณจะสามารถไปฟาร์มในโหมดอันตรายได้ ซึ่งถ้าคุณใส่เซตไร้พ่ายเนี่ยวางใจได้ในระดับหนึ่งเลยนั่นเองคือ อย่างน้อยเนี่ยคนอื่นที่ไม่ได้ใส่ไร้พ่ายแบบคุณตีคุณไม่ตายแน่นอนนั่นเองนะท่านผู้ชม โดยสายนี้สายเซตไร้พ่ายจะเหมาะสำหรับสายเปย์เท่านั้น จริงนะ ถ้าเกิดใครที่ไม่เล่นสายฟรีกว่าจะทำเซตไร้พ่ายครบป่านี้คุณก็ไปเลเวลอื่นไปแล้วล่ะก็คงไม่ได้ใช้นั่นเอง โดยภาพด้านล่างมันจะเขียนอย่างนี้ครับเห็นไหมด้านข้างหลังมันจะเขียนว่าไร้พ่ายเลยนั่นเอง ซึ่งภาพมันจะเหมือนกันแต่ข้างหลังเขียนไม่เหมือนกันเพราะงั้นใครจะ craft อะไรยังไงระวังตัวเองด้วยนั่นเองนะท่านผู้ชม ซึ่ง status ของทั้งสองจะไม่เหมือนกันเลย อย่างเซตไร้พ่ายเนี่ยมันจะบวก PK 30% ต้านทาน critical 30% ถูกต้องไหมแต่หากเป็นเซตสุดขีดเนี่ยมันจะเพิ่มความสามารถในส่วนของลมปราณทำ damage เพิ่มเติมนิดหน่อยสัก 30-40 ต้านทาน critical สัก 5%นี่จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งทำให้เราสามารถ PK ได้เล็กน้อยนั่นเองเนาะซึ่ง status ทั้ง2เซตเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนั่นเอง แล้ววัตถุดิบหลักในการ craft สำหรับเซตไร้พ่ายหลักๆ ทุกคนน่าจะเห็นกันดีอยู่แล้ว ซึ่งใครเห็นใน3ชิ้นนี้บอกเลยว่าผะอืดผะอมท้องเสียกันแน่นอนเพราะว่าแม่งมีแต่ของปวดหัวเลยนั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมแถมให้อีกสักนิดนึง หลายคนบอกว่าเอ้ยคุณสุรินทร์แล้วพวกเซตสุดขีดอะสมมุติว่าผมใส่เซตเลเวล80 แล้วผมไปใส่ของ 90 ชุดเซตจะทำงานไหม มันจะทำงานเป็นเซตของมันครับ หมายความว่าถ้าคุณใส่ 82 ชิ้น มันจะทำงานของ 82 ชิ้น หากคุณทำใส่ของเซตเลเวล 90 มันจะทำงานแค่ 92 ชิ้นเหมือนกัน หมายความว่าใน 1 ชิ้นใน 1 เซตของมันอ่ะ มันมีทั้งหมด 5 ชิ้น ซึ่งถ้าเกิดคุณจะแบ่งใส่ก็คือใส่ 2 กับใส่ 3 มันจะทำงาน 2 ชิ้นกับ 3 ชิ้นเท่านั้น มันจะไม่ทำงานเป็น 5 ชิ้นนั่นเองเนาะ ซึ่งมันสามารถใส่แบบนี้ก็ได้เช่นกัน เพราะงั้นไม่ผิดเลย แต่ถ้าใครบอกว่า เอ้ยผมจะใส่ 80 กับ 90 ให้มันทำงาน 5 ชิ้นได้ไหม ใส่ไม่ได้นะทุกคน ถ้าอย่างนั้นทำไม่ได้ มันจะได้แค่ 2 กับ 3 เท่านั้น เซตไร้พ่ายก็เหมือนกันครับ เซตไร้พ่ายก็จะมีเซตของมันเหมือนกัน แต่เซตไร้พ่ายปกติจะใส่กันที่ 4 ชิ้น ถ้าใครแบบ อุ๊ย อยากใส่ไร้พ่ายเลเวล100อีกอันหนึ่ง110 สลับกันเป็น 2 กับ 3 คุณอย่าทำมาเลยดีกว่า ถ้าแบบนั้นนะบอกเลยว่าไร้พ่ายไม่ทำงาน เพราะไร้พ่ายทำงานจริงๆ คือ 4 ชิ้นจะ work ที่สุดนั่นเองเนาะ นี่เรามาดูกันที่ภาพตัวอย่างกันสักนิดนึงดีกว่าถึงความแตกต่างระหว่างภาพสุดขีดและภาพไร้พ่ายนั่นเองเนาะ ผมจะยกตัวอย่างของคนที่เขาใส่ภาพสุดขีดแล้วก็ไร้พ่ายแล้วกันเนาะไม่รู้จะดูได้หรือเปล่าดูในหน้านี้ได้ไหมเนี่ย เอ๊ะมันเปิดได้ไหมนะไหนดูก่อนสิเปิดได้ไหมนะ เปิดได้ไหมนะ เปิดไม่ได้เว้ยชิบหายโอเค เปิดไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภาพตัวอย่างกันสักนิดนึงดีกว่าว่ามันต่างกันยังไง เราจะยกตัวอย่างของเลเวล100แล้วกัน อันนี้เป็นเลเวล100ซึ่งอันนี้เป็นภาพสุดขีดเห็นไหมทุกคน หากใส่ 2 ชิ้นมันจะทำงาน 2 ชิ้น หากใส่ 3 ชิ้นทำงาน 3 ชิ้น ซึ่งสามารถใส่เลเวล 80 หรือ 90 ก็ได้เช่นกัน แต่มันจะทำงานสูงสุดแค่ 2 ชิ้นกับ 3 ชิ้นเท่านั้น มันไม่สามารถทำงาน 5 ชิ้นได้ แต่อันนี้เป็นภาพเลเวล100 ซึ่งถ้าหากใส่ครบเห็นไหม5 ชิ้นมันจะได้ลมปราณบวก 1 แล้วก็ต่อต้าน critical บวก 20 ด้วยนั่นเอง แล้วก็ได้ลมปราณเพิ่มขึ้นด้วย แต่หากคุณใส่ภาพไร้พ่ายใช่ไหมไปดูกันที่ภาพไร้พ่ายสักนิดนึงดีกว่านี่ อันนี้เป็นไร้พ่ายเมื่อใส่เสร็จเห็นไหมค่าความแตกต่างมันจะแตกต่างกันแล้วได้ damage PK ลดหย่อนเห็นไหม20 20 เป็น 40%และอันสุดท้าย 5 ชิ้นเป็นต่อต้าน critical ด้วยนั่นเอง ซึ่งมันจะเหมาะสำหรับ PVP ซะส่วนใหญ่เลยนั่นเองนะท่านผู้ชม อันนี้แหละครับคือความแตกต่างสำหรับเซตสุดขีดและเซตไร้พ่ายนั่นเองนะท่านผู้ชม ต่อมาท่านผู้ชม สิ่งที่ทุกคนเข้าใจกันผิดๆคือ ห้ามสุดขีดก่อนและค่อยเลื่อนขั้นเป็นไร้พ่ายก็คือฝังนั่นเอง ฝังสุดขีดก่อนและค่อยเลื่อนขั้นเป็นไร้พ่าย ซึ่ง ห้ามทำเด็ดขาดนะทุกคนใครที่มีแผนจะทำไร้พ่ายแล้วเอาชุดไปขึ้นสุดขีดขายทิ้งได้เลยเพราะว่าหลังจากนั้นคุณทำอะไรไม่ได้ก็คือมันหมดประโยชน์ละเพราะว่าชุด1ชุดสามารถฝังสุดขีดหรือไร้พ่ายได้เพียงแค่1อย่างเท่านั้นถ้าคุณจะมาบอกว่าเอ้ยผมทำสุดขีดแล้วผมอยากทำไร้พ่ายต่อ ทำไม่ได้นะคุณถ้าจะทำคุณต้องทิ้งทั้งชิ้นและทำใหม่ซึ่งตัวอย่างทำแบบผิดๆจะเป็นแบบนี้ครับหากคุณทำฝังสุดขีดไปแล้วคุณจะไม่สามารถทำไร้พ่ายได้อีกนั่นเองหากทำสุดขีดแล้วเห็นไหมจะไม่สามารถทำไร้พ่ายได้อีกมีทิ้งกับขายอย่างเดียวซึ่ง พวกคุณพิจารณาเอาได้เลยและหลายคนจะมีคำถามสงสัยขึ้นมาคุณสุรินทร์ผมมีสุดขีดแล้วอ่ะผมจะสุดขีดออกได้ยังไงซึ่งเกมนี้ไม่มีการเอาสุดขีดหรือไร้พ่ายออกเด็ดขาดทำแล้วทำเลยถ้าอยากจะทำใหม่ต้องทำชิ้นใหม่ขึ้นมาทั้งชิ้นไม่สามารถที่จะมาลบสุดขีดเปลี่ยนเป็นไร้พ่ายเปลี่ยนจากไร้พ่ายเป็นสุดขีดไม่ได้นั่นเองนะท่านผู้ชมนะนี่คือตัวอย่างที่ถูกต้องนะทุกคนวิธีการคราฟจะมาในรูปแบบนี้ครับอุปกรณ์เดิมๆซึ่งจะเป็นแบบนี้ครับผมยกตัวอย่างในส่วนของรองเท้าใช่ไหมแต่ภาพดันเป็นถุงมือช่างมันไม่เป็นไรทุกคนน่าจะเข้าใจซึ่งมันจะต้องเป็นอุปกรณ์เดิมๆที่ไม่มีสุดขีดและไม่มีไร้พ่ายเป็นแบบนี้พัฒนา1พัฒนา2หรือไม่พัฒนาเลยก็ได้ไม่ห้ามจะเป็นแบบไหนก็ได้แต่ให้ work สุดทำพัฒนา2เอาไว้นั่นเองเพราะว่ามันจะขายได้ราคาแพงกว่าอย่างน้อยขายให้มือ2คนอื่นจะได้มีราคาไงเพราะงั้นทำพัฒนา2ได้ก็ดีนั่นเองภาพจะเป็นแบบนี้หลังจากนั้นเตรียมภาพไร้พ่ายเพื่อทำการฝังเป็นอุปกรณ์ไร้พ่ายนั่นเองนะท่านผู้ชมอันนี้ภาพตัวอย่างจะเป็นในรูปแบบนี้ ส่วนหลายคนจะถามในส่วนตรงนี้ว่าแล้วภาพไร้พ่ายหาจากไหนเดี๋ยวไปดูในขั้นตอนถัดไปท่านผู้ชมขั้นตอนสุดท้ายปลอกแขนบัลล็อกนี่เปลี่ยนเรียบร้อยตอนนี้ผมใส่เป็นปลอกแขนแล้วงงไปหมดแล้วตัวอย่างโอเคเมื่อเราทำการฝังอุปกรณ์จะกลายเป็นไร้พ่ายพัฒนา2เลยนั่นเองซึ่งบวก11นี้ไม่ใช่นะอันนี้ภาพตัวอย่างมาอย่าไปสนใจมันก็คือมันจะได้มาเป็นไร้พ่ายมันจะกลายเป็นอุปกรณ์ไร้พ่ายทันทีเมื่อเราฝังลงไปต้องเป็นของเดิมๆมีภาพและพอฝังลงไปจะกลายเป็นไร้พ่ายทำเพียงแค่นี้ไม่ยากเกินไปสิ่งที่ยากที่สุดคือเตรียมวัตถุดิบเพื่อคราฟภาพไร้พ่ายนั่นเองใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วงงบ้างใครที่งงยังไงสามารถย้อนคลิปไปดูได้เลยหรือย้อนไปดูแล้วก็ยังไม่เข้าใจพวกคุณเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยหรือสอบถามผมได้เลยผมพยายามตอบให้ทุกแชทเลยจริงๆถ้าเกิดผมตอบช้ายังไงก็ขออภัยด้วยจริงๆหรือใครแบบรีบร้อนมากๆเลยก็ลองทักมาใน Facebook ดูก็ได้เผื่อผมจะอ่านและตอบเลยนั่นเองสามารถถามกันเข้ามาได้เลยประโยคง่ายๆครับ กล้าถามคุณจะได้คำตอบแต่ถ้าคุณอายคุณจะไม่ได้และไม่รู้อะไรเลยต่อมาท่านผู้ชมขั้นตอนในการเตรียมคราฟภาพไร้พ่ายซึ่งภาพไร้พ่ายเราจะทำได้โดยการคราฟเท่านั้นคุณจะต้องเตรียมของอย่างน้อย6อย่างดังต่อไปนี้ยกตัวอย่างจากภาพไร้พ่ายเลเวล100นั่นเองซึ่งเศษพลอยผงแดงเหล็กหลอมสว่างใสผ้าขนและภาพสุดขีดหลายคนบอกเอ้าไหนคุณสุรินทร์บอกว่าภาพสุดขีดมัน เอาไปฝังไม่ได้ไงใช่ครับภาพสุดขีดเอาไปฝังไม่ได้แต่ภาพสุดขีดคือวัตถุดิบในการ craft เป็นภาพไร้พ่ายเหมือนคุณอัปเกรดอะแต่ห้ามเอาไปฝังในอุปกรณ์เดิมๆ ควรเอาภาพทั้งดุ้นไป craft ใหม่คือ craft ขึ้นมาใหม่นั่นเองเป็น craft เป็นภาพไร้พ่ายโดยอุปกรณ์ด้านล่างพวกนี้ผมเขียนไว้ให้หมดแล้วว่าหาจากไหนใครไม่รู้ยังไงเดี๋ยวผมแปะขวาบนตรงนี้ไว้ให้ด้วยซึ่งวิธีการหาของพวกนี้หายังไงนั่นเองผมทำคลิปเอาไว้ให้หมดแล้วนั่นเองเนาะเตรียมของเหล่านี้ให้เรียบร้อยได้เลยนั่นเองท่านผู้ชมขั้นตอนต่อมาท่านผู้ชมหลังจากที่เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วให้นำเข้าตู้ครับอาชีพรองสายเสื้อผ้าต้องเป็นอาชีพรองสายเสื้อผ้าเท่านั้นนะที่จะคราฟภาพไร้พ่ายได้ใครที่เป็นเกี่ยวกับการตีเหล็กหลอมไฟอะไรพวกนี้หลอมยาทำไม่ได้นะต้องเป็นสายรองสำหรับเสื้อผ้าเท่านั้นใครที่ทำไม่ได้ก็เปิดร้านค้าในการซื้อรับประกันนะท่านผู้ชมผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าวิธีการเปิดร้านค้าในการเข้าไปค้าของทำยังไงนั่นเองนะท่านผู้ชมแต่ถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวผมทำเป็นตัวอย่างเอาไว้ให้นี่ครับไล่ลำดับจะเป็นประมาณนี้เลยเห็นไหมภาพตัวอย่างอันนี้นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ภาพว่าชุดนี่พอ craft เสร็จมันจะได้เป็นลายไพ่หลังจาก craft เสร็จแล้วนะภาพจะเป็นแบบนี้สำคัญจะจัดที่พวกคุณจะต้องรู้คือก่อนที่คุณจะ craft คุณต้องสังเกตด้วยว่าตัวละครคุณเป็นเพศชายหรือเพศหญิงถ้าคุณตัวละครเป็นเพศชายแล้วคุณดันไป craft รองเท้าเพศหญิงปั๊บเกิดอะไรขึ้นคุณจะใส่ไม่ได้ทันทีเพราะตัวเกมมันล็อกเพศชายหญิงเอาไว้ซึ่งถ้าเกิดคุณ craft ผิดอุปกรณ์ที่คุณจะใช้ไม่สามารถที่จะใส่ได้ต้องใส่ตัวละครหญิงเท่านั้นเพราะงั้นจะ craft อะไรดูที่เพศดีๆผมเขียนกำกับเอาไว้ให้แล้วอย่างน้อยขอให้ฟังตรงนี้และอ่านให้เข้าใจนั่นเองนะไม่ใช่แบบอุ้ยครับเสร็จแล้วคุณ Surin พูดมั่วจังเลยผมมีคลิปอธิบายมาผมตีแตกเลยนะผมตีมือแตกเลยนะผมบอกเลยนะเพราะงั้นระวังดีๆเห็นไหมมันมีเพศจำกัดอยู่แล้วผมไล่ลำดับตามนี้ให้เลยครับ1 2 3 4นี่ตามนี้เลยนั่นเองต่อมาท่านผู้ชมวิธีการเข้าไปที่ร้านหลอมนั่นเองเนาะหลายคนเนี่ยไม่รู้เลยจริงๆว่าจะไปผลิตภาพไร้พ่ายยังไงวิธีการเข้าร้านกดตรงนี้ครับแผงลอยหน้านี้กดไม่ได้ชิบหายแล้วเรากดไปที่แผงลอยกดเสร็จปั๊บเลือกรายการผลิตตรงนี้แล้วเลือกที่ตัดเย็บครับเมื่อเราเลือกตัดเย็บใช่ไหมเราก็จะหาได้เลยนี่ในการคราฟภาพอยากได้ภาพอะไรก็คราฟขึ้นมาได้เลยอย่างตรงนี้เห็นไหมมันจะเป็นภาพลายผ้าวัตถุดิบคือสุดขีดตรงนี้เลยนั่นเองแต่หากใครที่มีสายผลิตเสื้อผ้าอยู่แล้วกดไปผลิตแล้วกดช่างเสื้อผ้าได้เลยครับแล้วก็หมุนหาเลยครับภาพตัวอย่างที่ผมทำคือรูปปลอกแขนใช่ไหมเราก็ไปที่ปลอกแขนสักนิดนึงดีกว่าไหน อันนี้ปลอกแขนเห็นไหมนี่มันเขียนว่าปลอกแขนภาพชายถ้ามันเขียนคำว่าภาพชายใช่ไหม เราก็ไปหาปลอกแขนหญิงนี่ปลอกแขนหญิงไร้พ่ายโดยจะใช้ภาพสุดขีดหญิงในการคราฟนั่นเองเมื่อพอเราคราฟเสร็จแล้วเราจะได้ภาพอันนี้ขึ้นมาซึ่งจะเป็นไร้พ่ายเลยนั่นเองนะท่านผู้ชมเพราะงั้นผมบอกแล้วว่า วิธีจะ craft อะไรดูที่เพศดูที่ชุดด้วยนั่นเองครับมัวซัวโตเหลงมาใส่ไม่ได้อย่ามากรีดบอกคุณสุรินทร์ไม่บอกนะตีตายจริงด้วยนะท่านผู้ชมขั้นต่อมาท่านผู้ชมขั้นต่อมาเลยก็คือวิธีเข้าเตาหลอมสร้างชุดเซตไร้พ่ายซึ่งเตาหลอมเนี่ยผมไม่อธิบายแล้วกันว่าขั้นตอนมันเป็นยังไงเนาะเพราะว่าทุกคนน่ะ craft กันเป็นอยู่แล้วเพราะว่าเตาหลอมเนี่ยมันคือหน้าเดียวกับการทำ craft เซตสุดขีดด้วยนั่นเองซึ่งไม่ได้ต่างกันเลยก็แค่เลือกหัวข้อว่าคุณจะ craft เป็นไร้พ่ายนั่นเองแต่มีสิ่งหนึ่งที่พวกคุณจะต้องระวังเลยเพราะหลายคนเนี่ยมักจะติดขี้เกียจกันก็คือการ craft เซตเสื้อผ้าโดยการที่มันยังมีภาพสุดขีดและภาพไร้พ่ายอยู่ด้วยกันนั่นเองนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมที่ต้องระวังเนี่ยเพราะบางคนเนี่ยมีภาพสุดขีดอยู่ในคลังและภาพไร้พ่ายอยู่ในคลังทั้งคู่เลยนั่นเองซึ่งแบบหลายคนแบบ drop มาเยอะจัดเราไม่ได้คัดคลังไม่ได้อะไรเลยไงอาจจะทำให้สร้างชุดผิดได้วิธีการ craft วิธีเตาหลอมภาพตัวอย่างก็จะเป็นแบบนี้เมื่อเรา craft เสร็จเรียบร้อยเราจะได้เซตไร้พ่ายที่เขียนคำว่าข้างหลังแล้วก็จะเป็นเพศหญิงด้วยนั่นเองซึ่งตัวละครของผมเป็นเพศหญิงเราก็จะ craft ของที่เป็นเพศหญิงแล้วก็รองเท้าด้วยนั่นเองหลัง craft เสร็จเราจะได้ชุดเซตไร้พ่ายเพศหญิงมาใส่นั่นเองนะท่านผู้ชมและหลายคนจะถามผมอีกคุณสุรินทร์ผมอยากเปลี่ยนเพศของอุปกรณ์เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนไม่ได้นะจ๊ะเพราะงั้นอยากเปลี่ยนได้อย่างเดียวคุณสร้างตัวละครใหม่มาเล่นเปลี่ยนได้แน่นอนบอกเลยเก็บไปเลยเวลใหม่100เลเวล100พอดีเดี๋ยวมีคนดึงให้แป๊บเดียวไม่ช้าหรอกจริงๆประมาณเดือน2เดือนนะเหลือๆโอเคเรามาดูกันที่ภาพตัวอย่างกันสักนิดหนึ่งดีกว่าสำหรับหน้าเตาหลอมนั่นเองนะท่านผู้ชมวิธีการเข้ากดไปเลยครับกดตรงนี้แล้วเลือกที่เตาหลอมรวมเลยนั่นเองซึ่งไอเตาหลอมรวมเนี่ยจะมาตอนเลเวล80เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมให้เลือก ทั้งเพศฝ่ายตัวเองอยู่ฝั่งไหนอาชีพอะไรอย่างผมเป็นทวนหญิงอันนี้ฝ่ายธรรมะผมต้องเป็นทวนหญิงฝ่ายอธรรมนี่กดเลยกดเสร็จปั๊บผมหมุนเลยครับหาถุงมือใช่ไหมนี่อันนี้ถุงมือมันเขียนด้านหลังว่าสุดขีดแล้วถ้าเกิดเราจะรู้ได้ไงว่าเราคราฟผิดหรือถูกกดตรงนี้ดูครับกดตรงกลางดูผลสัมฤทธิ์ของมันจะเขียนว่า สุดขีดเมื่อเราคราฟเสร็จเรียบร้อยมันจะใช้ภาพสุดขีดอันนี้ไม่ใช่เราหมุนต่อไปหาต่อท่านผู้ชมหาต่อไปจนกว่าจะเจอนี่เจอแล้วปลอกแขนหญิงเขียนคำว่าไร้พ่าย ดูกดคลิกเห็นไหมมันจะเขียนคำว่าไร้พ่ายและไร้พ่ายไร้พ่ายไร้พ่ายไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปดูเพราะเกมมันบั๊กนะมันเขียนว่าเพศชายให้ดูแค่ชื่อด้านบนก็พอกับหัวข้อที่อยู่ตรงนี้ชื่อด้านบนกับหัวข้อตรงนี้แค่นั้นพอไม่ต้องไปดูไอ้ชุดเซตของมันเพราะว่ามันบั๊กมันแปลมามั่วพอดูเสร็จปั๊บเห็นไหมชุดเซตของมันจะเขียนว่าทำงานแบบนี้เมื่อเราเช็คเรียบร้อยแล้ว มาดูตรงนี้ว่ามันใช้ภาพไร้พ่ายไหมแล้วเรา craft มาถูกไหมถ้าเรา craft มาถูกมันจะเขียนว่า1/1เป็นสีเขียวแบบนี้เลยนั่นเองนะท่านผู้ชมและเราก็ให้เอาอุปกรณ์เดิมๆเนี่ยใส่เข้าไปได้เลยนั่นเองซึ่งอันนี้ผมไม่มีอุปกรณ์ใส่ให้ท่านผู้ชมได้ดูอุปกรณ์ของมันคืออะไรก็คือไออุปกรณ์ชิ้นเนี่ยที่มันเป็นของเดิมๆนั่นเองเนาะที่จริงผมก็มีอยู่ชิ้นหนึ่งนี่แหละแต่ไม่อยากถอดเข้าถอดออกไงเดี๋ยวเผื่อแม่งหายเกิดจะบั๊กอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้เหมือนกันสำหรับเกมนั่นเองเนาะซึ่ง การ craft มันไม่ได้ยากเลยทุกคน แต่การหาวัตถุดิบมาทำต่างหากที่มันยาก ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่แบบทำอะไรง่าย ๆ เลย พอ craft เสร็จเราจะได้ตรงนี้เราก็แค่เตรียมของประมาณนี้นั่นเองนะท่านผู้ชม อันนี้ค่อนข้างสำคัญ แต่เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็มีมาหลายคนไปรีบร้อนหามันไม่ช่วยอะไรอ่ะ อันนี้ผมเล่นมาก็มีเป็นพันแล้ว แต่ก็ใช้เยอะเหมือนกันนั่นเองท่านผู้ชม ก็ลองดูวิธีการ craft เลยนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมวิธีการ craft ชุดเซตไร้พ่ายและชุดเซตสุดขีด ถึงความแตกต่างของมันทั้งสองชิ้นนี้ว่าแตกต่างกันยังไง ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้ craft ให้ดูแต่ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเข้าใจไม่มากก็น้อยเลยนั่นเอง ซึ่งมัน craft ไม่ยากจริงๆ วิธีการทำก็ไม่ยากเลย แต่ส่วนมากที่มันยากคือ 1 การเตรียมวัตถุดิบต่างๆ เลยนั่นเอง กับอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือ พวกคุณมักจะเข้าใจกันแบบผิดๆในวิธีการ craft ก็คือ ชอบเอา เซตสุดขีดไปฝังในอุปกรณ์ก่อน แล้วคิดว่ามันจะสามารถทำไร้พ่ายเป็นการเลื่อนขั้นต่อไปนั่นเองนะท่านผู้ชม ซึ่งผมอธิบายทุกขั้นตอนไปแล้ว ถ้าเกิดคุณทำวิธีขั้นตอนที่พวกคุณเข้าใจแบบผิดๆอ่ะคุณจะเจ๊ง แต่ถ้าคุณทำตามขั้นตอนของผมอ่ะคุณจะได้เซตไร้พ่ายไปใช้โดยที่ไม่ผิดพลาดเลยนั่นเอง ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไง ช่วยกด like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนอย่างที่ผมบอกกล้าได้ไออดถามมาได้เลย ผมตอบให้อยู่แล้วไม่ว่าคำถามนั้นจะดูเล็กน้อยขนาดไหนถามมาได้เลย นั่นเองนะท่านผู้ชม เพราะงั้นส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้า